สวัสดีค่ะพี่น้อง อุ้ยเอามีดลบเบิง สำหรับคลิปนี้สิพามาบ้านโคกสูง
อู้นี่หน่วยเต็มอยู่นี่ มันหวานนะ
เออ บักอันนี้ บักหวานอีหลีนี่ข่อยอันนี้
หวาน
มามา
ให้กินเบิ่ง
เออ พี่น้อง
หยัง
ผมปาดแล้วหน่วยหนึ่ง น้ำมันอยู่เปลือกมันถืกมือแล้ว
แต่สาวเจ้ยซิมแล้วมันหวานอีหลี
แล้วมือมันเนียนไปเลยแม่พี่น้อง
เอ้า อุ้ย อุ้ย มีดเข้าคักแท้ ซิม
เดี๋ยว เบิ่ง ฟ้าวซ่าวไว้หลายมื้อนั่น ย่านแต่บ่ได้กิน
เบิ่ง
นี่พี่น้อง
หยอกแม่กัน อันนี้เอาไป
นี่ครับ บักกูดหวานของแท้พี่น้อง
ไปเบิ่ง อุ้ยนั่น
โอ้ย
สั่นหลาย นั่นสั่นละ
บักกูดหวานบ่
หวานหวาน
ก็ยังว่าของหวานยังว่าเนาะ
หวานคือหน้าตาเป็นจังซั่น
แซ่บ
นะ
หวาน
บักกูดหวาน
เออ
กูดหวาน หวานไหม
นะ
เก็บเอาเลย
เต็มอยู่
หวานพี่น้อง หวาน
น้ำอีหยังมันไงลงมา
ยังว่ากินมันเป็นหอมๆ
อุ้ย คือจั่งหางหมูแดงเพิ่น
ใบต้นมันนี่ เพราะว่าอยู่บ้านของผมเคยมีอยู่แต่น้อยๆ พากันไปมาญาติกันกินอยู่
แม่นหวาน
เบิ่งเบิ่งหางมีมีบ่
ได้เยอะ
ไป นี่สิมาตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดโค้ง ไปทำซุ้ม ซุ้มทางเข้าประตู
ใส่หลาย
ในสวนสาวเจ้ย สิเฮ็ดข้างบักบวบ เฮ็ดงามๆ ให้พี่น้องมาแล้วก็ โอ้ย เห็นเขียวสะอุ่มผุ่มสะไหวจังซี่
ไอ้แล้วให้ตัดเอาเอง
นายตัดเอาเอง
ฮะ
ไหน เออ นี่ไม้ไผ่จังซี่แหละ สิเฮ็ดโค้ง เฮ็ดซุ้ม เด้อ มาเที่ยวเล่นสวนผัก
ตัดบ่
เจ้าเอา
สาวเจ้ย มานั่งกินห่ม
ๆ นี่ในใจ นี่ผมอยากได้ลำซ้ำนี่ นี่
โอ้ มันน้อยโพด
นี่ลำซ้ำนี่ น้อยโพดจังได๋
บ่ บัดทีนี้ก็เอาอันนี้แหม เอาตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาเป็นอีหยังมันน่ะ
เออ ตัวใหญ่เป็นหลัก
เออ อ่ะ
นี่แม่เจ้าบ่ตัวแย่มันนั่นนี่เขา
เอาหยังตัวแย่
อ่อน ตัดเอา
ไม้ไผ่แบบนี้เขาเฮ็ดบั้งข้าวหลามได้บ่
โอ้ย ไม่บ่ อยู่บ้านเอิ้นไม้ไผ่เชียงไผ่
นี่นะ
เออ
เขาบ่ได้หาลำแก่ลำอ่อนมันดอก
อยู่บ้านเอิ้นเชียงไผ่
ไม่นี่นะ
เอาเลือก เลือก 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 เอา อีหยังยายเลิศ
นี่นี่หญ้าหยังนี่แม่นหญ้าบ่
หญ้าหยัง
เขาเจ้าของเขาอยู่ของเขาหุ่นเนาะ
ต้นใบหญ้านะ
แม่น
แม่น แม่น แม่น
เขาเจ้าเขาบ่ปลูกดอก เขาเจ้าเขาบ่ปลูกดอก แม่น
เอ๊ะ อีหยังวะ ข่อยปรากฏเห็นอยู่ หาเล่น ไปไสเฮาก็ไปนำกัน
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ สะบัดหัวปัดปัด
แซ่บอีหลี
แลบลิ้นแผลบ
แซ่บอีหลี กินลูกเดียวพี่น้อง
ยายเคยกินจักเทื่อบ่บักกูด
บ่ บ่ พวมบ่ได้กิน
ฮะ
พวม
เกิดมามื้อนี้นะ
เออ พวมได้กินหน่วยบักกูด เออ
โอ้ย หมายสาดไว้
เออ หวานมั้ย หวานแฮง
หวานเหรอเนาะ
หวานคือ หวานกว่าส้มเขียวหวาน
นะ เบิ่งสิซีมเบิ่งนี่
บอกว่า ห่วย บอกว่าหวานกว่าส้มเขียวหวาน ห่วย
หวานอีหลีพี่น้อง
สิได้หากาบบักพร้าวมาตอนไว้น่ะ
ฮะ
ลบเด้อ
โตนะ ให้
ให้ลาว
บ่
ผู้ใด
ไม่โต
ให้ลาว
เอาทำมา บ่เอาลำใหญ่
มีแต่ทองนี่เขาเลยนี่
ลำใหญ่สิไปโค้งจะได้เลยอีแม่
เนาะ มาให้เอาลำใหญ่อยู่
เธอเดี๋ยวเสามันจักต้น
ลำใหญ่อันนี้
ของเพิ่นนั่นจักต้น แปด แปดนั่นว่าข้างละสี่ของเพิ่น
อีหยังเป็นเวียกเป็นงานเฮาก็ต้องอัปเดตเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้รับรู้นำความเคลื่อนไหวของทีมงานเฮา บ่ให้เบิ่งแต่ตอนอันนั้น ตอนเข้าห้องน้ำ <laughs> บ่อัปเดตแต่ตอนเข้าห้องน้ำ ห่วย ไปฟันดากกันเด้อ
ฟันเลยเหรอเนาะ ฟังแล้วบ่ว่าเด้อ
ฟันสีดาบที่หัวเข่าเด้อ
เออ มาจากพี่
เอ้ย มาลักไม้เนี่ย
<laughs> ให้ละเมียฝรั่งทางทองแดงพุ้นละ เออนะ รุ่นเดียวกันกับเจ้านะ
เออ ของบางนี้แหม
เจ้าของละมาละ
บ่
เอาขายลำละ 10 บาท
ลำใหญ่จังซี่ก็สิเอาอยู่ หา 30 พุ้นแหละ คันลำน้อยสิเอาลำละ 10 บาท
ตี
เอาบ่ยากดอกยายนั่น
จ๊ะเอ๋
ว่าให้สูบันลักว่าไปเอามาเอา กูบ่ใครเห็น กูบ่ใครหูดีเลยเราอะ กูหูหนวกเลยเรา
หวานเด้อครับ
ครับ ครับ เก็บเอาเลยลูก
นี่เฮ้ย ยา
บ่เคยทีเดี๋ยวให้มาเก็บไปกินโล
เฮ้ย ยาหยังนี่ น่ะแม่นอันนี้ยาบ่
เครือต้นหมาตีบา
นะ โอ้ นี่ติ เครือต้นหมา
นี่นะ
นี่นะ เครือต้นหมา มันเหม็นบ่
สมัยตะกี้เฮ็ดข้าวเกรียบบ่มีฮาก เครือต้นหมาบ่เป็น
ขนมสมัยแต่พ่อแต่แม่เอาหาก แม่น เอาหัวมันแล้วไปตำ
ครับ
ให้คือบ่เหม็น คือจะได
เครือต้นหมาเลยนั่น
เหม็นบ่
เครือต้นหมาบ่
แล้วจะมาดมเบิ่งเบิ่ง ข่อยดมมันคือบ่เหม็น คือจะได มาดมเบิ่ง พิสูจน์ พี่
พูดเจ้าพุ่นพุ่น
อีมาไปมื้อนั้นได้แตน
ฮะ นา มาคือบ่หาเพื่อนแหน่ มันมาเฮ็ดหยัง
มันมาเรื่องหน้าเลย มันเพาะเท้ามันหูเพาะมันหูหนวกเลย
เบิ่งเบิ่ง เป็นจะได
เออ ต้นหมาอีหลีเอ๊ะ
เป็นเมียฝรั่ง
เพิ่นน่ะเป็นเมียฝรั่ง
เมียฝรั่งเขาก็บ่ฮู้เว้ย
ฝรั่งทอง
เหม็นบ่
เหม็น คือต้นหมาจังเขาว่าแหละ เออ เขาว่า
ได้แล้ว 15 ลำ ถ้าเบิ่งไอ้โครงสร้างเด้อค่ะพี่น้อง มีหยัง
มึงสิแง่หยังให้หมดแดง
ซ้อม
ซ้อม โอ้ย โอ้ย
แม่นมาคนทางใต้มึงเลยดิ
มีหยังหวีด ฮะ
ซ้อมแง่ไข่แง่ สมมุติว่าถ้าเฮาแง่มดแดงแล้วแม่นบ่ ปั๊บ อ๋อ มดแดง มดแดง
อุ้ย ขบอิหยังสิไปขบแต่บ่องเดียว
ซ้อม
สอง สอง สาม ปึ๊บ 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 โอ้ย
หัก
ละท้อ
ขี้แตกใส่บ้านแท้ๆ เลย
ผ่า ผ่า ยกขาขึ้นละทางออกยิ้มไปแง่อยู่ ถ้าแขวดำมือแขวขาว เอาวิตกใจเออ
ตั้งสอง ตั้งสองซ้อนมันสิมีตัวไหนเงียง พี่น้องเอ้ย ใส่ตั้งสองซ้อนกับโป่งน้ำ อยู่ดิ อยู่ดิ
นี่เอามาแล้ว
ให้มึงเช็ดมึงได้อยู่
จ้า นี่แหละ นี่แหละ สิเฮ็ดนี่
จัดการมึง
นี่สิโค้ง สิเฮ็ดแบบโค้ง สิโค้ง สิเอาสุดแข้งผ่านี่แหละ นี่ นี่สิโค้ง เฮ็ดโค้งจังสิไปฮอดเคียงนี่แหละ เคียงเจ้ายืนนั่นแหละ ตาทอง อันแม่นมันได้ จ้า ซ้ำนั่นบ่เป็นหยัง
พี่แล้วก็เฮ็ดเป็นประตู
บ่ มันรอบข้างมันเขียวไปเบิดแล้ว นางก็เลยบ่อยากได้นี่ อยากบ่องนั้นก็อาจสิเป็นห้องเก็บของก็ได้
เฮ้ย ตัวนี้หยังอีก
แก่นตะวัน แก่นตะวันตาทอง อ้าว กระเทินได้มาแล้วก็มาส้มผักต่อค่ะพี่น้อง เปิด <laughs> มีหยังอีก <laughs> เปิดสินยังบ่ทันเอาลงอีกอยู่ <laughs> โอ้ย โอ้ย
จริงจริง
นี่ แก่นตะวันกำลังงาม นั่น ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง โอ้ย ผักไอ้สลัด แบ่งแยกออก โอ้ย โอ้ สลัด อันนี้ตัวเอาทิ้ง โละทิ้ง อันนี้กำลังงาม แม่งไอ้ขึ้นช่าย สาวเจ้ยกะเอาโหระพามาเสียบมื้อวาน มื้อเช้าเขียวเขียว โอ้ มื้อเช้ามันสดชื่นดี แต่ว่าแดดมันแห้ง มื้ออื่นก็สิพามาอยู่นี่ มาเฮ็ดกินอยู่นี่
นี่ขุดดิน
เพราะว่าจะมาเฮ็ดกำแพงอยู่ข้างหน้า
เฮ้ มื้ออื่นไปทำอันนั้น
แม่น
มาแล้วก่อนทางแรงก่อนมาเฮ็ด
ขนาดเบิ่งติล่ะ มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง ปลอดสารเบิ่ง เห็นบ่ ตาทอง ผักอีตู่ดีเขาเดียวเอง มื้ออื่นก็มาเฮ็ดกินอยู่นี่แหละนี่ ต้มไก่ใส่ผักชีใส่ไอ้ ต้มก็ได้
ไปนั่นผู้เดียวก็ได้เด้อ
เออ ให้ตาทองกับ
ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง เก็บตกให้เบิ่งเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย จะก่อกำแพงด้านหน้า เพราะว่าเพิ่นเอาควายไปลงน้ำแล้ว มันเลีย มันกินไอ้นั่น ใบตะไคร้ใบหยังจังซี้นะ กันขี้ดินนำ แล้วมื้ออื่นพ้อกันค่ะพี่น้อง